ฮัลโหล สวัสดีทุกคน กลับมาอีกแล้วนะกับการมารีวิวผลิตภัณฑ์ของ BIHADA Skincare by Dr. Wassana ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือนี่เลย ก็คือ บิฮาดะ ฮานะ แชมพูแล้วก็ บิฮาดะ ฮานะ ทรีทเมนต์ อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปเนาะก็จะมีทั้งแชมพูแล้วก็ทรีทเมนต์เลยนะ เป็นเซตคู่กันเลยที่วันนี้เราจะนำมาพูดถึงกันเนาะ ก่อนอื่นเราก็ขอมาเริ่มกันที่ผลิตภัณฑ์ที่เป็นแชมพูกันก่อนแล้วกันเนาะ บิฮาดะ ฮานะแชมพูมีสารสกัดจากมะกรูด โปรตีนเคราติน แอนโทไซยานิน ที่ช่วยดีท็อกซ์สิ่งสกปรกที่ตกค้างบนหนังศีรษะได้อย่างหมดจด ช่วยบำรุงรากผม และฟื้นฟูการเจริญเติบโตของเส้นผม นอกจากนี้ยังมีวิตามินจากธรรมชาติ และสารสังเคราะห์บริสุทธิ์ ที่มีคุณสมบัติช่วยเปลี่ยนแปลงผมเสียให้กลับมาแข็งแรง เงางาม มีน้ำหนัก ลดความมัน ลดปัญหาผมขาดหลุดร่วง รวมไปถึงลดปัญหาผมขาวได้อีกด้วย บิฮาดะ ฮานะ ทรีทเมนต์มีส่วนผสมเกรดพรีเมียมหลากหลาย อาทิเช่น pure keratin โพลีเพปไทด์ที่มีคุณสมบัติช่วยบำรุง และฟื้นฟูผมแห้ง ผมเสีย ผมแตกปลาย ที่เกิดจากการย้อมดัดไดให้กลับมาแข็งแรง เงางาม และนอกจากนี้สำหรับใครที่ชอบดัดผมเป็นประจำอย่างเราเลยนะ ก็คือจะช่วยในการที่ให้ผมของเราเนี่ยมี volume ขึ้นแล้วก็อยู่ทรงได้ยาวนานอีกด้วย และทั้งสองผลิตภัณฑ์นี้ไม่ว่าจะเป็น บิฮาดะ ฮานะแชมพูหรือบิฮาดะ ฮานะทรีทเมนต์ทั้งสองตัวนี้ไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อเส้นผมและหนังศีรษะของเราอย่างแน่นอน และหลังจากที่เราได้ทดลองใช้ทั้งบิฮาดะ ฮานะแชมพูแล้วก็บิฮาดะ ฮานะทรีทเมนต์ทั้งสองตัวนี้เราพูดเลยว่าเราประทับใจมากๆ คือในตอนแรกที่เราเริ่มใช้ใช่ไหมเราแบบเปิดมาแล้วเราก็ดมกลิ่นก่อน คือแบบพูดได้เลยว่ากลิ่นคือหอมมาก และที่สำคัญคือกลิ่นเนี่ยติดทนแล้วก็อยู่กับผมเรายาวนานมากจนถึงตอนนี้คือแบบพอเราดมอ่ะเรายังได้กลิ่นแบบของแชมพูอยู่เลยอ่ะ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า ผมเราเนี่ยสะอาดเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ
เราเนี่ยเป็นคนที่ผมยาวมากทุกคน อันนี้ขนาดเรามัดแบบมัดสูงแล้วนะ ทุกคนก็จะเห็นว่าผมเราอะคือยาวมากใช่ไหม เราก็ด้วยความกังวลที่เฮ้ยผมเรายาวอะเราต้องบีบแชมพูอะออกมาเยอะหรือเปล่า มันจะต้องแบบเปลืองแน่ๆเลยอย่างเงี้ย แต่เราก็ได้รับการเคลมมาว่าแชมพูเนี้ยไม่ต้องบีบเยอะ ถึงแม้ผมคุณจะเยอะแค่ไหนคุณก็ไม่ต้องบีบเยอะคือบีบนิดเดียวก็พอ ทรีทเมนต์ก็ใช้นิดเดียวก็พอ
เราก็เลยอ่ะลองดูว่าแบบเฮ้ยจะอยู่เปล่าเนี่ย ซึ่งพอเราบีบอะนิดเดียวมาใช้อะทุกคนคือมันทั่วผมทั่วหนังศีรษะเราจริงๆ คือแบบ บีบนิดเดียวก็คือเอาอยู่แล้วอะเรารู้สึกถึงความสะอาดมาก พอเราล้างน้ำใช่ไหมเราก็ได้ยินเสียงแบบผมอะเสียงหนังศีรษะเราดังแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเนี่ยคือเราก็บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่มันได้ยินเป็นเสียงแบบ เอ๊ะอย่างเงี้ยที่หนังศีรษะเราคือรู้สึกได้ถึงความสะอาดมากๆจริงๆเนาะและด้วยพื้นฐานของเราแล้วเราเป็นคนที่ผมหยักโศกเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะแบบตื่นนอนมาแล้วก็มัดผมหรือว่าปล่อยผมออกบ้านได้เลยคือมันเป็นไปไม่ได้ทุกคนคือผมเราฟูมากเนาะเราก็เลยจะต้องไม่ทำการหนีบผมหรือไม่ก็ลอนผมก่อนออกบ้านทุกครั้งนะและสิ่งที่เราสัมผัสได้เนาะก็คือทุกครั้งที่เราลอนผมอะเรารู้สึกว่าผมลอนของเราอะมันอยู่คงทนได้นานยิ่งขึ้น
เพราะทุกทีอะในการที่เราลอนผมมาแล้วเราออกจากบ้านไปอะซึ่งบางครั้งอะคือออกไปได้ยังไม่ทันชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยผมเราก็คือคลายแล้วทุกคนคือแบบเฮ้ยมันคลายเร็วมากไม่ว่าเราจะเปลี่ยนสเปรย์ฉีดผมหรือว่าจะใช้แบบทั้ง มูสคือเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกหรือว่าใช้ทั้ง2 step เลยทั้งมูสทั้งแบบสเปรย์อย่างเงี้ยเพื่อที่จะล็อกให้ผมอะเราอยู่ลอนใช่ปะมันก็ไม่เคยอยู่เลยทุกคน
และพอหลังจากที่เราได้ใช้แชมพูของบิฮาดะแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าลอนของเราอ่ะอยู่ทรงได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะและนอกจากนี้เราก็ยังรู้สึกว่าผมของเราเนี่ยมีความนุ่มยิ่งขึ้นเนาะเพราะก่อนหน้านี้จะรู้สึกเลยว่าแบบผมอ่ะคือเหมือนไม้กวาดมากทุกคนคือตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้สวยงามเท่าไหร่เนาะเพราะเราก็ใช้มายังไม่น่าจะถึง1 เดือนนะแต่คือสภาพก็คือดีขึ้นกว่าตอนที่เรายังไม่ได้ใช้เนาะแต่คือตอนนี้รู้สึกว่าผมมันนุ่มขึ้นนะรู้สึกให้ความสัมผัสที่ดีขึ้น
แต่คือจะให้พูดว่าแบบจากที่ผมแย่กลายเป็นแบบโหผมนุ่มสลวยสวยเงางามทันทีอะไรเงี้ยคือมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมทุกคนคือมันไม่มีแชมพูอะไรบนโลกใบนี้ที่แบบจะกอบกู้ผมที่เสียของเรา แล้วก็ใช้เพียงไม่กี่วันแล้วผมของเราก็จะสวยงามได้ทันทีคือมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเนาะทุกอย่างมันคือต้องใช้เวลาอย่างเดียวเนาะทุกคน
และณตอนนี้เราก็เลยมาพูดถึงความรู้สึกของเราเนาะหลังจากที่ได้ใช้ทั้งตัวแชมพูก็คือ BIHADA Hana Shampoo แล้วก็ BIHADA Hana Treatment เนาะทั้ง2ตัวนี้เป็นระยะเวลาไม่ถึง1 เดือนนะทุกคนก็คือให้ผลตอบรับออกมาที่ค่อนข้างโอเคเลยเนาะแต่เดี๋ยวหลังจากนี้ไปเราก็จะลองทดลองใช้ไปเรื่อยๆนะเราก็คิดว่าผมเราอ่ะก็น่าจะ สวยงามขึ้นเนาะสำหรับใครที่ดูคลิปเรามาจนถึงตอนนี้แล้วสนใจอยากจะลองสั่งซื้อมาใช้กันยังไงก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่ Shopee เลยนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะแปะ ลิงก์แล้วก็ข้อมูลต่างๆเนาะไว้ที่ทางด้านล่างของคลิปเราละกันหรือถ้าใครอยากจะมีการติดต่อสอบถามข้อมูลก่อนก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลกันได้นะที่ LINE ของ BIHADA Skincare ซึ่งเราก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้เช่นกันนะ แล้วก็พิเศษสำหรับใครที่ดูคลิปของเราอยู่เนาะแล้วก็อยากจะสั่งซื้อเรามอบส่วนลดไปให้เลย 10% ซึ่งสามารถนำโค้ดของเรานี้นะไปแจ้งให้กับทางผู้จำหน่ายของบิฮาดะได้เลย สุดท้ายนี้สำหรับใครที่ดูคลิปเราจนมาถึงตอนนี้ยังไงก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปของเรายังไงก็ช่วยกด subscribe ให้เราจะได้เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปเนอะโอเควันนี้ไปแล้วแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนขอบคุณที่ดูกันจนจบนะไปแล้วบ๊ายบาย
Wait a minute. Let